เดี๋ยวคุยกับหมอบีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเทคโนโลยีที่หมอบีซื้อมานะครับ น่าจะเป็นรถยุโรปก็หลายคันอยู่ รถไฟฟ้านี่ยิ่งหลายคันอยู่ ว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันใช้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรในกล้ามเนื้อเราบ้างอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวไป ฝังจริง เจ็บหรอ เจ็บก็ไม่ค่อยเจ็บนะ ไม่ค่อยเจ็บ แค่รู้สึกสะดุ้งเป็นช่วงๆ เวลาที่มันโดน trigger point อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ผมเห็นแล้วเป็นชื่อยี่ห้อมันใช่ไหมครับเดี๋ยว
อันนี้ชื่อยี่ห้อแต่จริงๆตัวเครื่องคือ Focus Shockwave Therapy
อ๋อเดี๋ยวจะไป
ใช
search ว่าตรงนี้ราคาเท่าไหร่
่
อันนี้คือโฟกัสใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็นโฟกัสค่ะเป็น shock wave ก็จะหัวใหญ่
ก็ บอก อ๋อถ้าเป็น radial หัวจะเล็กเหรอ
หัวจะเล็กค่ะอันนี้ก็จะหัวใหญ่ใช่แต่ว่าคลื่นมันก็จะลงมาจากจุดนี้
อ๋อนี่คือหัวใหญ่ อ๋อต้องหัวประมาณนี้เนาะ มีกี่เบอร์ครับ
อืมได้หลายเบอร์ค่ะก็คือเป็น intensity คือความแรงแต่ว่าความแรงเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งแรงยิ่งดีเสมอไป
อ่า
มันก็ต้องให้ถึงชั้นกล้ามเนื้อหรือว่าเหมาะกับบริเวณที่เป็นเพราะถ้าเกิดว่าใช้กับข้อเล็กๆข้อมือแต่เราใช้แรงเกินไปมันอาจจะบาดเจ็บได้
อ๋อ อ๋อ
อืม
เห็นเคยมี record เนี่ยว่าผมไปได้แรงมากเลยนี่ตอนนั้น
โอ้จะต้องเอาแรงพอดีพอดี
อ๋อ
เอาแรงพอดีพอดีแรงไปเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
ไม่ใช่ว่าแรงเกินไปนะ ถ้าแรงๆสม
อืม
น่าจะเหมาะกับคนที่เนื้อหนาๆป่ะ
ใช่หรือว่าอย่างบริเวณก้นที่กล้ามเนื้อมันอยู่ลึกเราก็ต้องใช้ความแรงส่งไปหน่อยค่ะ
อ๋อ อ๋อความแรงนี่คืออยู่ที่เราจะส่งลึกขนาดไหนอ่า
ใช่ตัว shock wave ก็จะมีข้อดีในการรักษาพวก เอ็น tendon ผังผืด fascia อย่างเช่นรองช้ำก็จะได้ผลดีมากรองช้ำ3-5ครั้งอย่างเงี้ยก็แทบจะหายเลย
อ่า แล้วแรงสุดนี่มันเท่าไหร่อ่ะเบอร์อะไรครับผม
อืม ก็สามารถไปถึง10ได้แต่ส่วนมากอาจจะไม่ถึงแรงขนาดนั้น
อ๋อ 10สูงสุดแล้วครับ อ๋อผมเคยเบอร์8อะได้อยู่
แต่อย่างเท้ารอช้ำรองช้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ4-5ก็พอแล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นมือหรือข้อเล็กๆอาจจะแค่3ถ้าเป็นหลังอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่เริ่มที่ต้นประมาณ4-5
เออแต่ อืม
ประมาณนี้ได้ค่ะ
พวกนี้มันต้องทำซ้ำกี่ครั้งนะถึงจะสมบูรณ์นะครับ
ส่วนมาก3-5ค่ะ
กี่ห่างกันกี่วันนะครับ
อืมประมาณ5-7วัน
อ๋อ
เพื่อพ้นให้ phase มันมี phase ของการรักษาตัวอยู่ค่ะ
อ๋อไม่งั้นมันจะไม่ไปกระตุ้นให้
อืม
กล้ามเนื้อมันซ่อมแซมตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าห่างไปอย่างเงี้ยมันก็จะรักษาตัวได้ยังไม่สุด
อ๋อเพราะหลักการที่จะต้องให้ถึงโดสมันก็คือเพราะเราต้องการให้ร่างกายมันซ่อมตัวเองถ้าเราทำครั้งเดียวมันอาจจะ
มันต้องต่อเนื่องด้วย มันก็จะยังเหมือนครั้งเดียวมันอาจจะซ่อมแซมไปได้ประมาณ 10-20%อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
มันก็ยังไม่ไปต่อ
อ๋อโอเค
ลองดูไหมคะ
อ่ะ ลองเลยครับไม่ถามละ
<laughs> อันนี้เราก็จะมีเจลเป็นเหมือนตัวเหนี่ยวนำคลื่นลงไปนะคะ แล้วก็หมอก็จะเช็คว่าบริเวณที่มีปัญหาคือที่ไหน อย่างวันนี้จะทำหลังส่วนล่างให้พี่ซิ่งนะคะ ก็จะบอกคนไข้ก่อนว่าจะมีแรงกระแทกนะคะ ความแรงประมาณนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ จะมีเสียงอยู่นิดนึงค่ะ
โอ้ยังได้อีกครับ
ได้อีกใช่ไหมคะ
ได้อีกสบายครับ
หมอก็จะใช้ความแรงในระดับที่ คนไข้รู้สึกว่ามันโดนจุดที่ปวดแต่ว่า
ได้อีก
ไม่เจ็บ ประมาณนี้ค่ะ
ยังได้อีกครับ
ตรงหลังพี่ซิ่งก็จะไม่ตึงมากค่ะ
เอ้าหลังหายตึงแล้วเหรอ
ดีขึ้นเยอะเลย
เว้ยนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ตรงกล้ามเนื้อ QL อย่างเงี้ย ที่เราฝังเข็มไปวันก่อนใช่ไหมคะพี่ซิ่งเนี่ยแถวเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่
ดีขึ้นมาก
ไม่รู้สึกอะไรแล้วนี่ ไม่สะดุ้งนะครับ
ไม่สะดุ้งไม่เหมือนมันไม่กระตุกเหมือนเข็มเนาะ
แสดงว่ามันหายตึงแล้วหรือไงฮะ
ก็ดีขึ้น
อ๋อไม่ได้สะดุ้งเลยครับ แต่ถ้าเล็กตัดอะสะดุ้งแน่นอน
<laughs>
เออหลังกลางมีนิดหน่อยเนาะ
ใช่ เนี่ยเห็นไหมคะ เราจะรู้สึกเลยว่าตรงไหนเป็นบริเวณที่มีปัญหา
หลังกลางมีอะมี
เนี่ยค่ะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นตรง midline เป็นกระดูก เป็นเอ็น ที่พาดอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังอย่างเงี้ย เราก็เป็นจุดที่ฝังเข็มไม่ได้ ก็จะใช้ shock wave แทน หมอก็จะวนเป็น painting technique นะคะ ก็จะไม่จี้ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บมากเกินไป ตัวนี้จะเป็นเครื่องเลเซอร์พลังงานสูงค่ะ
อ๋อ นี่ของเยอรมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเครื่องใหม่ละ หมอสั่งรุ่นใหม่ไปละกำลังมา
อ๋อมีรุ่นใหม่
ใช่ แต่ก็เป็นเลเซอร์พลังงานสูงเหมือนกัน เพียงแต่พลังงาน
รถไฟฟ้ากี่คันนะครับ
อะไรนะคะ
ประมาณรถไฟฟ้าคันหนึ่งได้ไหม
<laughs> อาจจะได้อยู่ ได้เกินคันนึงอยู่นะ
ได้เกินคันหนึ่งอยู่เหรอ
เลเซอร์เป็นแสงเลเซอร์ค่ะ ดังนั้นเราต้องใส่แว่นตอนทำด้วยค่ะ พี่ซิงรับแว่นก่อนนะคะ
อ๋อ อุ้ย เหรอ ต้องใส่ด้วยเหรอโอ้โห
เป็นอเวนเจอร์ แล้วก็เลเซอร์จะใช้กับอาการอักเสบได้ดีค่ะ มันจะลดอักเสบได้ดีแล้วลดปวดได้ ตัวที่เห็นแดงๆนี่เป็น guide light นะคะ จะไม่ใช่แสงเลเซอร์โดยตรง แสงเลเซอร์เองเนี่ยก็จะเป็นแสงที่มองไม่เห็น แล้วก็เทคนิคของตัวนี้ เลเซอร์ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ที่พลังงานสูง เป็น High Power Laser จะผสานความยาวของความยาวคลื่น3ตัว เราใช้เลเซอร์ในการรักษามานานแล้วค่ะ แต่ก่อนยังเป็น low level laser อยู่ คือคลาส 1 2 3 ต้นๆ แต่อันนี้เป็นคลาส Pro คลาส 4 ก็จะมีความแรงและความลึกของคลื่น ได้ประสิทธิภาพดีสุดนะคะ
มันเป็น
ก็จะใช้กับรายการอักเสบได้ดี ลดปวดได้ดีค่ะ
มันไปทำหน้าที่อะไรครับเพราะผมไม่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อกระตุกเลยอะครับไม่
มันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อกระตุกโดยตรง
คนละ อ๋อมันคนละวัตถุประสงค์กัน
ใช่คนละวัตถุประสงค์กัน
อ๋อ
เหมือนเวลาแต่ก่อนเราก็ใช้อัลตราซาวด์คลื่นความร้อนลึกมันเป็น
ใช้
deep heat ค่ะ ความร้อนลึก
เออ ไปทำอะไรให้เกิดอะไรในกล้ามเนื้อครับอ๋อ
เพิ่มการเก็บเอาสารน้ำตอนที่เราบวมตอนมี edema ค่ะ กลับเข้าสู่เส้นเลือดได้ดีขึ้น
เออ
ดังนั้นมันจะดีอะไรกับอะไรที่เพิ่งเป็น
อ๋อ
อย่างเช่น กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ที่มีอาการปวดบวมแดงร้อนชัดเจน ใช้เลเซอร์ก็จะยุบบวมเร็ว หายเร็วขึ้น
อ๋อ เหรอ
หรือว่าข้อเท้าพลิกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่หมอบอก แล้วก็ใช้กับพวกข้ออักเสบต่างๆได้
ถ้าฉีกอะฉีก
กล้ามเนื้อฉีกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฉีกได้ไหม
เลเซอร์ช่วยได้ค่ะ หายเร็วด้วยใช่
อ๋อช่วยได้ อ๋อเหรอ แต่ถ้าฉีก ฉีกยังไม่ถึงขนาดเย็บใช่ไหม ถ้าเย็บนี่
ยังไม่ขนาดนั้น ส่วนมากกล้ามเนื้อฉีกเราก็ไม่ได้เข้าไปเย็บกันขนาดนั้น ยกเว้นเอ็นขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีการเย็บ
อ๋อ อ่า
ก็จะปล่อยให้มีการรักษาตัวเอง อย่างเอ็นขาด ถ้าเป็นนักกีฬาส่วนมากจะเป็นที่ เอ็นร้อยหวายใช่ไหมคะ เพราะว่าเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับกีฬาที่ใช้การกระโดด มีการดึงอย่างเช่นแบดมินตันอย่างเงี้ยค่ะ เอ็นร้อยหวายก็จะขาดได้
โอ้นี่ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ความร้อนจะไม่สะสมที่ skin เยอะค่ะ มันจะเข้าไปได้ลึกกว่านั้น
เครื่องมือทุกอย่างในนี้นี่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกระดูกเลยใช่ไหมครับถ้ากระดูกต้องเป็นหมออีก
ถ้ากระดูกหักอย่างเงี้ย ก็ต้องไปหมอกระดูก
อ๋อก็ต้องเป็นหมออีก
ใช่ หรือผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะ
อีก อ๋อก็เป็นหมอออโถเลย
แต่อันเนี้ยเราก็จะรักษาก่อนตอนที่ยังไม่ได้ผ่าตัดอย่างเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้น
อ่า อ่า
หมอนรองกระดูกเคลื่อนก็สามารถรักษาได้
ฮะ
โดยการกายภาพก่อน
อ๋อ
โดยที่ต้องผ่านการประเมินของแพทย์ว่าไม่มีสัญญาณของการที่ต้องไปผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
เออ
เช่นมีการอ่อนแรงมากๆ หรือมีการกระทบกับระบบขับถ่ายเหมือน control ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
อันนี้ก็ต้องไปอาจจะเป็นสัญญาณในการไปผ่าตัดได้
ม อ่า ก็ถ้าอยากมาหาหมอบีอย่าซ้อมจนกระดูกหักนะเอาแค่แบบ เส้นตึงมีปัญหาอักเสบอะไรเงี้ยก็พอละ
ใช่ อย่าถึงกระดูกหักนะคะ
ไม่งั้นต้องไปหาหมอออโถแทนละ
อาจจะโดนผ่าตัดโดนใส่เฝือกโดนใส่เฝือกได้
อื ม
แต่ฟื้นฟูหลังผ่าตัดอย่างเงี้ยเราก็ทำนะคะ หรืออย่าง
อืม
กล้ามเนื้อและกระดูกหลังถอดเฝือกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถฟื้นฟูโดยการกายภาพบำบัดได้ วันนี้เราจะฝังเข็มพี่ซิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มตรงไหนเอ่ยอันนี้สะดุ้งแน่นอน
ต้นขาไง พี่ซิ่งบอกว่ามันตึง
โอ้
rectus femoris
อ่าฮะ
rectus femoris ก็คือกล้ามเนื้อเหยียดเข่า
อ่าฮะ
แล้วก็กล้ามเนื้อช่วยงอสะโพกด้วย นี่ไงคะ
ฮะ
taut band ขึ้นมาแล้ว
อืม ตอนปักก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกไอตอนเขี่ยนี่แหละ
ที่ขาก็จะเนื้ออ่อนหน่อยนะคะ
เดี๋ยวต้องถามตากล้องว่าเห็นกล้ามเนื้อกระตุกไหมเพราะผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ก็จะปักเข็มลงไป เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บอ่ะยังไม่เจ็บครับอุ้ย กระตุกแล้ว
เนี่ยบางทีกระตุกมันจะกระตุกมาตรงบริเวณที่เกาะ อย่างเช่นบริเวณนี้ค่ะ จะเห็นการกระตุกได้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกระตุกป่ะ เห็นไหม
อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าที่แขนค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะอยู่ชั้นลึกกว่า
อ๋ออุ้ย
เนี่ยค่ะ มันก็จะไปกระตุกในบริเวณที่เป็นจุด insertion หรือจุดเกาะของเอ็น
เมื่อกี้อุ้ยคือมันกระตุกออกด้านข้างอุ้ย
ใช่ อันนี้เฉียงมาด้านข้างนิดนึงค่ะ ก็เป็นกลุ่ม hip flexor
มันจะคนละเสียงนะ อย่างเวลาถ้ามีคนเอานิ้วหรือเอาศอกมากดเราอ่ะ
คนละ feeling ใช่ไหมคะ
มันจะร้องโอ้ย
<laughs> อันนี้ก็จะแบบเจ็บแบบทรมานยาวนานนิดนึง
เออ แต่อันนี้มันจะอุ๊ย
จะรู้สึกใช่ไหมคะ
มัน อ่าฮะ
เดี๋ยวจะไล่กล้ามเนื้อเหยียดเข่านิดนึงค่ะ หมอก็จะเช็คทุกครั้งค่ะว่ามี trigger point ตรงไหน active หรือไม่
เคยถามหมอบีว่ารู้ได้ไงอยู่ตรง
รู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ
รู้ได้ไงว่าต้องจิ้มตรงเนี้ย
อันนี้เป็น FAQ จะโดนถามบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่าฮะหมอบอกเป็น
ก็ดูได้จากหลายอย่าง หมอบอกว่าเป็นอาชีพใช่ไหม <laughs> หมอบอกว่าก็เป็นอาชีพ
หมอบอกหมอก็อาชีพหมออะ
ไม่ใช่ ก็ดูหลายอย่าง อย่างเช่น จะดูจากประวัติคนไข้ก่อน อย่างเช่นว่าเขาบอกว่าเขาปวดตรงนี้หรืออย่างนี้
เออ เออ
คือบางทีบางจุดคนไข้จะบอกเป็นจุดที่ refer pain
เออ
แต่ไม่ได้บอกจุดที่ปวดโดยตรง ก็ต้องรู้ว่า
แล้วนั้น
refer pain นั้นมาจากกล้ามเนื้อไหนเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วนั้นผมบอกว่าตึง rectus femoris กดเท่าไหร่ โอ้เอาคนตัวใหญ่เท่าไหร่กดเท่าไหร่ก็ไม่ยุบ หมอทำไมฝังหลังผมก่อนเลยอ่ะ
เพราะว่าหลังกับขามักจะไปพร้อมกัน แล้วพี่ซิ่งเป็นนักวิ่ง ยังไงหลังก็ต้องมีอาการตึงบ้างอยู่แล้วด้วย
อ่า
แล้วมันจะเนี่ยค่ะก็จะมี
โอ้ วันนั้นไม่ใช่ตึงธรรมดานะ
ใช่ ก็จะมีการกระตุกของกล้ามเนื้อได้
ตึง วันนั้นตึงจนงอเข่าขึ้นมาหาหน้าอกไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่พอหมอบีคุยกับพี่ซิ่งก็จะพอจับอาการได้ว่า งอเข่าไม่ได้ ก้มไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไป correct หลังช่วงล่าง lower back ด้วย นี่พี่ซิ่งก็กล้ามเนื้อตึงพอสมควร
ไม่พอสมควรเลยครับ
<laughs> อันนี้พูดอย่างเกรงใจใช่ไหมคะ
ตึงแบบตึงจนแบบโอ้โห
ตึงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
กดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงอ่ะนี่ผมก็ยืดยืดเองพอสมควรแล้วนะ โอ้ยังตึงอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีการกระตุกอยู่ เราครั้งนี้หมอพบว่าการตึงจะออกไปทางด้าน lateral ด้านข้างเยอะขึ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยที่หมอเขาเล็กให้พี่ซิ่งอ่ะก็จะเป็นตรงกลาง เป็นมัดตรงกลางเยอะ
อืม
อันนี้ก็จะออกมาแถวกล้ามเนื้อที่เรียกว่า vastus lateralis บ้างแล้ว
เพราะเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้ blood flow ผมดีขึ้นใช่ไหม
กล้ามเนื้อก็จะคุณภาพดีขึ้น ใช่แล้วค่ะ
อ่าการสร้าง ATP ในกล้ามเนื้อส่วนที่มันถูก stuck ไว้ก็อาจจะดีขึ้น
โหรู้สึกถึงความแบบพลังงานพุ่งพล่านว่าแบบ พร้อมวิ่งแล้ว
วิ่งแล้วรองเท้าเพิ่งซื้อใหม่มาด้วย
<laughs> ได้รองเท้าใหม่ด้วย
พร้อมแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์ blood flow ให้มันดีขึ้นหน่อยนึง
รับรองพรุ่งนี้ซ้อมได้ดีแน่นอน
พรุ่งนี้เหรอเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องเลเซอร์ลดระบมหน่อยแล้วแหละ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มีการกระตุกอยู่นะคะแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็น
ผมมีแน่นอนครับ แต่
เพราะว่ามันจะอยู่ชั้นลึกของกล้ามเนื้อนิดนึงค่ะ แต่ว่าคนที่โดนฝังก็จะรู้สึก
เออผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเวลา ถ้ามีคนมากดผมอะผมจะเก่งสู้
แต่เข็มไม่รู้สึกอย่างนั้น
เข็มผมสามารถทำให้ขาผมผ่อนคลายได้การเก่งสู้มันก็อาจจะทำให้มันหายยากขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ๆ แต่อย่างตอนฝังเข็มก็จะบอกคนไข้ว่าอย่าเกรงต้านค่ะ เพราะเดี๋ยวไม่อย่างนั้นมันจะระบมเข็มเยอะ
นี่ นี่ก็พยายามผ่อน
ให้แบบ relax try to relax มากที่สุด
แต่เอาจริงๆนะเวลาคนมากดอ่ะ โอ้โหจะบังคับให้มันไม่เก่ง
ใช่ๆฝังเข็มก็ยังมีคนเกรงนะคะ
มันยากนะเพราะว่า สมอง สมองมันสั่งให้เก่งสู้อ่ะเพราะถ้าไม่เก่งมันจะยิ่งเจ็บ หรือเปล่า
อันนี้เราดูชิลมากเลยนะ เราถ่ายรายการไปฝังเข็มไป คุยไปด้วยอย่างเงี้ย
เออ แต่อาจคนอาจไม่เคยชินอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะแต่ผมว่าน่าจะชินแล้วแหละ
จริงๆฝังเข็มเนี่ยเป็นอะไรที่ โดยเฉพาะฝังเข็มแผนตะวันตกมัน dramatic response คือมันหายเร็ว คนไข้ก็จะชอบ เพราะว่าส่วนมากที่มาฝังเข็มก็จะทนกับอาการปวดมานานระยะหนึ่ง
เออแล้วหลักการการครอบแก้วนี่มันคืออะไรเห็นมีนักว่ายน้ำโอลิมปิกบางคนก็มีรอยเป็นดวงๆอยู่นะ
ใช่ครอบแก้วก็เป็นศาสตร์แผนจีนใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็คงเหมือนกับที่เขามุ่งเน้นว่าให้เลื่อนมาข้างบริเวณนั้นแล้วก็ฉะของเสียออกอะค่ะ
อ๋อ อุ้ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเข็มเล็กๆทำให้ตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ผมรู้สึกระบมได้เลยนะเนี่ย
นี่ก็ระบมแล้วใช่ไหมคะ
รู้สึกเลย แต่ไม่เจ็บเนื้อ ระบมในกล้ามเนื้อแต่ไม่เจ็บเนื้อ ตอนที่โดนศอกหรือว่านิ้วกด
ซะทีเดียว
คืออันนั้นเนี่ยเราอาจจะทนได้นะแต่ว่ามันทนความบอบช้ำของผิวกล้ามเนื้อไม่ได้ก็เลยแบบ
เพราะว่ามัน บอกว่ามันรู้สึกผ่าน
ก็เลย
skin เยอะอะบริเวณ skin มันก็ศูนย์รวมความเจ็บปวดอะนะ
คือบางทีมันยังรีดไม่หมดอะแต่ผมบอกไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ทรมาน
ไอ้ตัว ผิวหนังเราแบบไม่ไหวแล้วอะ รับแรงกดไม่ได้แล้วอะแต่ว่าปมมันยังอยู่นะ แต่อันเนี้ยก็คือว่า ผิวหนังไม่ได้รู้สึกอะไรครับมันก็ทำไปได้เรื่อยๆแหละ
ใช่ โอ้ตรงนี้ก็เป็นเยอะอยู่ค่ะ
ก็ถึงบอกว่าตรงนี้มันติดเยอะ เล็กตันมันไป เล็กตันนี่มัน สาขาสาขาของเล็กตันนี่มันแผ่ขยายไปกี่เส้นสายบ้างเนี่ยครับ
มันเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อพวก hip flexor แล้วก็ knee extensor ค่ะ
อ๋อ
Rectus ก็จะทำงานร่วมกับกล้ามเนื้ออื่นๆด้วยในการออก2 action นี้
อ๋อ
ดังนั้น นักวิ่งที่ เหมือนซ้อม drill หรือว่าต้องการเพิ่มความเร็วโดยการ ต้อง flex hip เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะตึงได้
อ่า
ร่วมกับการตึงหลัง
อ่า อันนี้คือเส้นไหนครับเนี่ย
อันนี้ยังเป็น rectus femoris อยู่ค่ะใช่ค่อนข้างกลาง
อ๋อเหรอ อ๋อ อาณาบริเวณมันเยอะเหลือเกินนะเนี่ย
มันยาวมันใหญ่ค่ะกล้ามเนื้อขาเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นบางทีถ้าคนไข้เป็นปวดทั่วๆไม่มีจุดชัดเจนหมอจะใช้ shock wave ในการรักษาก่อน
โหยังตึงตึงมากๆเลยเนาะ
ตึงมากตึงมาก
อ๋อแต่หลังหายแล้วเนาะ
หลังดีขึ้นค่ะ
หรือว่าฝังเข็มวันนี้ยังตึงอยู่ป่ะแต่ shockwave เมื่อกี้ไม่ค่อยรู้สึกแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้จะ เดี๋ยววันนี้จะเช็คให้นะคะ
อ่า
Shock wave เนี่ยข้อดีคือมันได้ area ฝังเข็มอะมันลึกกว่าแต่มันก็ hit to the point
ก็ concept ก็ประมาณนี้ถ้าเรารู้จักกล้ามเนื้อ่ดีแล้วอยู่เป็นเพื่อนกับมันได้ตลอดการซ้อมเนี่ย
ใช อืม
มันก็แล้วจะรู้วิธีรับมือกับมันยังไงเนี่ยเราก็สามารถซ้อมแบบ
ใช่ แล้วก็
มาราธอนได้ตลอดรอดฝั่งอะไรเงี้ยครับ
ใช้การรักษาบ้างอย่างเงี้ยค่ะตอนมีเครื่องมืออะไรมันก็ดีการรักษามันก็ตรงจุด
ใช่ใช่ ฮะ ครับ
อืม
ก็มีหลายวิธีแต่ถ้าปมมันใหญ่มากผมชอบฝังเข็ม ฝังเข็มนี่ผมรู้สึกว่าสบายกว่า
คนติดใจเยอะนะคนติดใจฝังเข็มเยอะ
มีคนมากด มีคนมากดเจ็บกว่าเยอะครับกดเจ็บกว่าเยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันโดนจริงๆเพราะจะทำให้เราล้าไปอยู่สักวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่รู้เขาล้ากันกี่วันผมล้าประมาณวันหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะคือหลังฝังเข็มมันจะมี
ประมาณวันหนึ่ง
after needle soreness ได้
ฮะ
เพราะว่า
ครับ
มันก็โดนตรงกล้ามเนื้อมันการบาดเจ็บนิดหน่อย
อืม
แต่ก็จะล้าประมาณวันหนึ่งก็แนะนำให้พักออกกำลังกายก่อน
ครับ ฮะ
แล้วพอหายล้าก็ค่อยๆกลับไปออกกำลังกายได้
อ่า แล้วก็ถ้าใคร มีอาการเหมือนไหล่ติดหรือว่าอะไรที่แบบ tennis elbow หรือว่ามีอาการตึงตรงนั้น มานานจนเรื้อรังแล้วรักษาวิธีไหนไม่หายผมแนะนำลองฝังเข็มบางทีอาจจะเหมือนผมก็ได้ ไหล่ติดมาประมาณ 3-4 ปีมาฝังเข็มทีเดียว่
ใช
โล่งหายหมดเลยทุกวันนี้ก็ยกเวทหนักๆได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
จริงค่ะหรือว่าใช้ shock wave ด้วยก็ได้
ใช้ shock wave ก็ได้ต้องขอบคุณคุณหมอบีนะครับใครสงสัยแล้วว่ามีปัญหาเรื่องความตึงตัวของกล้ามเนื้อบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับ มาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลยหมอนี่เขา จบมาที่อเมริกาใช่ไหมที่นิวยอร์ก
เคยไปอยู่ที่นิวยอร์กด้วยค่ะเคยไปอยู่ที่นิวยอร์กมาประมาณปีหนึ่ง
ที่นิวยอร์กนะ ก็เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านนี้โดยเฉพาะเลยเครื่องไม้เครื่องมือนี่ บอกเลยเห็นคลินิกประมาณ3ห้อง
อืม
โอ้แต่เครื่องไม้เครื่องมือระดับโรงพยาบาลเลยครับก็มาที่เดอะกอล์ฟทาวน์นะครับ มาถึงตึกก็เลี้ยวซ้ายมือมีอยู่คลินิกเดียว นะ 95 ใช่ไหม
โทรมานัดก่อนได้ค่ะใช่ค่ะโทรมาคุยโทรมาถามได้ค่ะ
ตรงนั้น ใช่หมอเข้าวัน
มีวันอังคารวันพฤหัส
อังคารวันพฤหัสแล้วก็
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
แต่ว่าก็โทรมาปรึกษากันก่อนได้
ได้ครับ
หมอยินดีตอบค่ะ
ครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรที่นี่ไว้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณหมอบีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ซิ่งขอบคุณค่ะ